มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน จบนะ แอฟทักษอรขอเคลียร์ชัดๆ ปมดราม่าสรุปสถานะนนกุล กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมากกับการจับตามองความสัมพันธ์ระหว่างแอฟทักษอรและนนกุลนะคะ โดยแม่แอฟเองก็ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อ แต่ดูเหมือนว่าจะถูกพูดถึงอย่างมากอีกครั้ง เมื่อหลายคนเข้าใจผิดกับคำพูดแม่แอฟ จนเกิดดราม่าขึ้นมาค่ะ กับคำพูดของแม่แอฟ กระทั่งล่าสุดแม่แอฟเองได้ขอเคลียร์ชัดๆอีกครั้งในรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง บอกว่าคือรู้ว่าทุกคนคาดหวังว่าจะให้แอฟพูดอะไรชัดๆ แต่ในส่วนของแอฟ แอฟอยากใช้โอกาสนั้นขอบคุณแขกผู้ใหญ่หรือว่าแขกเพื่อนนักแสดงที่มากมาย ที่อยากใช้โอกาสเมื่อคืนนี้ขอบคุณทุกท่านค่ะ แต่ก็จะเป็นประเด็นเรื่องของนนท์ที่นักข่าวสัมภาษณ์ อยากให้แอฟเคาะมาว่าเป็นอะไรยังไง ก็อยากใช้โอกาสนี้ขอบคุณเช่นกัน ไม่ใช่เฉพาะนนท์แต่ว่าทั้งครอบครัวที่น่ารัก และใจดีกับแอฟมากๆ มาช่วงงานแอฟทุกๆวัน แอฟอยากขอบคุณ เมื่อคืนขอโทษจริงๆ ใช้คำพูดผิดแต่แอฟเองไม่มีเวลามาสรุปสถานะอะไรตอนนี้ จริงๆไม่ใช่คำว่าไม่มีเวลา คือมันไม่มีกระจิกกระใจ มันไม่ใช่เวลานี้ ไม่ใช่ช่วงเวลานี้ ไม่ใช่จังหวะนี้จะมาสรุป ณ ตอนนั้นแอฟรู้ว่าหันไปเจอเขา แต่ไม่ได้รู้ว่าตลอดเวลานั้นคนนี้อยู่ตรงนั้นตรงนี้ กล้องถ่ายอยู่ตลอด การที่เราอยู่ตรงนั้นซ้ำๆทุกๆวันตลอดเวลาไม่ได้รู้สึกว่าใครถ่าย เราไม่รู้ว่าช็อตไหนอยู่ในสายตาของใครบ้าง ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติของทุกๆคน บางทียังรู้สึกเกรงใจแขกมากกว่า อยากจะบอกว่าที่เขาอยู่ใกล้ๆตรงนั้นเขาเป็นห่วงแอฟ เพราะว่าวันงานศพแอฟเองเครียดลงกระเพาะ แอฟท้องเสียก่อนพิธี เขาก็กลัวว่าแอฟจะไม่ไหว กลัวจะเป็นลม จบนะ แอฟทักษอรขอเคลียร์ชัดๆปมดราม่าสรุปสถานะนนกุล ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ